มีแต่ดอกบ่มีใบพี่น้องเอ้ย หลายคัก เต็มอยู่ มีแต่ดอก กากซาก แมงดูดกินน้ำจุบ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  มีอยู่ติดอกแม่ น้ำหวานพี่น้อง โอ้ อัน แมง บ่ล่ะ ดากบักใหญ่มันกินน้ำหวานพี่น้อง ฮังผึ้งอยู่สวิตเซอร์แลนด์นี่สิใหญ่อยู่เด้เนาะ คันแม่นหาพ้อว่า เพราะว่ามันมืดดอกไม้เนาะ โอ้ นก มีแต่ดอกไม้เลยพี่น้อง ขาวอากลาก พุ้นน่ะ มีแต่ดอก ใบบ่หลาย นกหนูปูปีกกะแตกแซวแซวเนาะ แนวอากาศมันดีเนาะพี่น้อง พุ้นน่ะ <coughs> ใบพุ้น โง่อัน ก้านน่ะ โง่โล่งโค้งอยู่ บักใหญ่เลย ป่าหญ้าพี่น้อง มีตั้งแต่หญ้าเขียวๆ แต่ว่าเริ่มแก่แล้วพี่น้อง แก่แล้ว เพิ่นบ่มาตัดเอาไปให้งัว สะออน พุ้นน่ะกระรอก ปลายไม้โอนโอนอยู่พุ้น กระรอกมันแล่นไล่กัน ตะเว็นพวมขึ้นพี่น้อง ตะเว็นพวมสิขึ้นสิสอดออกมานี่ นกเขามันกรูหาเมีย หาผัว ก็คืองามแท้ตะเว็นบ่นี่ พวมสิแยออกมา อ่ะ พี่น้องเห็นบ่ ตะเว็นพวมสิขึ้นเนาะ สอดกกไม้กกไหลออกมาจั่งซี้ สาวตุ้มก็ยับหาตะเว็นเด้ โอ้ อย่างงามเลยพี่น้อง ใช่ละ ได้ยินบ่เสียงนกเขา มื้อนี้แม่ป้าใส่ส้งสีชมพู มาย่างหมาพี่น้อง หมากับคนเป็นหมู่กัน พาออกมาเยี่ยวเนาะ หมาก็ย่างขวามทางม้าลายเด้ เธอย่างกับแม่เธอ หอมเนาะ
พี่น้องเอ้ย ดอกกุหลาบ ราชินีแห่งดอกไม้เนาะ มีแต่ดอกงามๆ สีชมพู สีแดง แดงกำมะหยี่นำเด้ เป็นซุ้มประตูสำนักงานทนายความ สาวตุ้มมาย่างเลาะแถวซ่งเมืองเก่าเนาะ โอ้ย ดอกไม้ ออนซอนหลายพี่น้อง ก็เลยถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ หอมกุบทีบ อันนี้บ่แม่นดอกซ้ำเด้พี่น้อง มันเป็นลักษณะของกลีบดอกเนาะ เป็นดอกกุหลาบพันธุ์ใหญ่ อันนี้จักแม่นต้นอิหยัง เพิ่นก็ปลูกอยู่หน้าประตูซุ้มนั่นล่ะ อยู่ในโถ มันก็ป่งออกมา สาวตุ้มเห็นว่ามันแปลกดี ก็เลยถ่ายแกมเข้ามาในคลิปเนาะ แขนอันลั่นเด้พี่น้อง ก็ยังหนีบ่พ้นดอกกุหลาบเนาะ สาวตุ้มน่ะมักหลายดอกกุหลาบก็ได้ มักซุดอกไม้นั่นล่ะ แต่ว่าดอกกุหลาบนี่ก็เป็นมนต์ขลัง มีเสน่ห์เนาะ กลิ่นหอม ดอกกุหลาบนี่มีหลายชนิดเด้พี่น้อง มีดอกน้อยๆ อ้อเจาะแอะแจ๊ะ ลางประเภท บางประเภทเนาะ เป็นมีกลีบดอกกลีบเดียวเนาะ บ่ซ้อนเลยเด้ สาวตุ้มก็เอาดอกกุหลาบมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ขอบคุณที่เข้ามามีความสุขกับคลิปของสาวตุ้มเด้อ โอ้ย พี่น้อง คอแหบคอแห้งเนาะ ตาหน่ายบ่ ฝากดอกไม้งามๆ ให้พี่น้องสู่คนที่เข้ามาเบิ่งคลิปเนาะ เป็นราชินีแห่งดอกไม้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้สาวตุ้มกะขอจบลงเพียงเท่านี้ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีเด้อพี่น้อง
ชมดอกไม้แล้วๆก็เข้าออฟฟิศตั๊วพี่น้อง หาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน สิงห์ใหญ่เด้ ย่างกลางถนนเลยสาวตุ้ม บ่สนใจ มันบ่มีคนเนาะ วันอาทิตย์ ย่างกลางถนนนี่แหละพี่น้อง เสียงแหบเสียงแห้ง เมื่อคืนนี่ไปม่วนหน้าฮ้าน เอ้ย เซเละๆเละๆเละๆเมื่อบ้าน <laughs> ได้สนเด้ บ่มีคนเนาะ บ่มีคน มีแต่สาวตุ้มผู้เดียว